พาพวกเรามาชมบรรยากาศนะครับ หมู่บ้านที่ติดชายฝั่งทะเลนะครับ หลังจาก มีมรสุมมาประมาณ สองสาม สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ที่นี่ บ้านบางมะพร้าวนะครับอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ดูพื้นที่แล้วคงจะรู้นะว่าทำไมว่าชื่อบ้านบางมะพร้าว ก็หลังจากมรสุมนะครับ ก็มีการเก็บอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลอบหรือเป็นอะไรลักษณะแบบนี้ขึ้นมาทำความสะอาดเพื่อที่จะดำเนินการต่อนะครับ ตัวนี้เป็น ผลที่เกิดมาจากการซัดของคลื่นนะครับ เป็นขยะที่สามารถเอาไปทำ รีไซเคิลหรือแปลงเป็นเงินได้ ก็เป็นทั้งขวดเป็นทั้งขวดน้ำขวดพลาสติกนะครับ ขวดแก้ว ส่วนที่อยู่หน้าทะเลนะครับของชาวประมงซึ่งเป็นที่ ทำการหรือเป็นกองบัญชาการหน้าทะเลนะครับ ก็ กลับสู่สภาพเดิมนะครับ บรรยากาศก็ น่านั่งน่านอนน่าพักผ่อนน่าทำงานเป็นเรื่องปกตินะครับ หลังจากมรสุม ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ไคลแม็กซ์สำคัญวันนี้นะครับ ก็คือจริงๆก็คืออยากจะนำเสนอวิถี ของชาวประมงพื้นบ้านวิถีหนึ่งนะครับ ที่ หลังจาก คลื่นลมสงบ ใหม่ๆเนี่ยนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศของการ หากุ้งกะปิหรือว่ากุ้งเคยนั่นเองนะครับ ก็ผมมาเจอในวันนี้นะครับ ก็พบว่า ชาวบ้านนะครับ ก็กำลัง ทำการค้นหา นะครับ กุ้ง กะปิหรือว่ากุ้งเคย ซึ่งเป็นกุ้งตัวเล็กนะครับ กุ้งกะปิหรือว่ากุ้งเคยเนี่ยจะพบเจอได้ในช่วง หลังจากมรสุมใหม่ๆ หรือว่าก่อนจะมีมรสุมนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับ นี่พี่เขา ก็ได้อยู่ ประมาณหนึ่งนะครับ <laughs> เฮฮาใหญ่เลยนะครับ ถูกใจมาก วันที่ผมไปวันนี้นะครับ ก็ กุ้งเคยนะครับ ก็ไม่ไม่ชุกชุมเท่าที่ควรนะครับ เหมือนกับ สองสาม วันที่ผ่านมาช่วงที่มรสุม สงบใหม่ๆ นี่คือวิธีการนะครับที่ทาง ชุมชนหรือชาวประมงพื้นบ้าน ชาวประมงชายฝั่งนะครับ ก็ทำการ ใช้ อวนนะครับ ตาถี่ เพราะว่ากุ้งเคยมันเป็นกุ้งตัวเล็กนะครับ ดังนั้นต้องใช้อวนตาถี่ หรือถ้าภาษาใต้เขาเรียกผ้าว่า นะครับ แล้วก็มีคัน คู่ขนาบสองคัน แล้วก็มีทุ่นตามอยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะ เดินหน้ารุนไปเรื่อยนะครับ นี่ครับเมื่อได้มาแล้วนะครับ ก็นำมา ขยำขยำแล้วก็ตากแดดนะครับ ตากแดดให้แห้งให้ สกน้ำทะเลอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ต่อจากนั้นก็จะไปแปรรูปมาเป็นเคยหรือว่ากระปินะครับ ซึ่งทางคนใต้บ้านผมนี่เรียกว่าเคย เนี่ยครับสำเร็จรูปนี่พร้อมทำอาหารละ นะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่หลังจากมรสุมที่ทางชาวประมงเขา ได้ปฏิบัติได้ดำเนินการกัน